อัปเดตสภาพอากาศค่ำวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน บริเวณประเทศไทยในช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งจากแนวปะทะอากาศ ด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้เตรียมรับมือกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่าน ฝนจะตกหนักตกนาน รายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีท้องฟ้าโปร่ง มีเมฆครึ้มบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง และเตรียมรับมือช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน ก่อนที่จะมีอากาศหนาวหนักนั้น จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ถัดไปคือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับ ภาคใต้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเป็นฉบับที่สองในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศค่อนข้างแปรปรวน มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออก โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ในระยะแรก และจะเริ่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก พื้นที่ที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง ฝนตกลมกระโชกแรงได้แก่ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่ถัดไป โดยภาคตะวันออกจะเป็นพื้นที่ถัดไปค่ะ หลังจากนั้นเหนือกลางจะได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ฝนตกเกิดขึ้นแล้ว อุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศหนาวเย็น มีลมพัดแรง โดยด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงแรก พืชผลทางการเกษตรที่ตากไว้อาจได้รับผลกระทบ พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ บริเวณภาคใต้ ฝนจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง ช่วงประมาณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ เหตุที่ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม นั้น เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูฝนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ จึงทำให้เกิดฝนตกหนัก ลักษณะคล้ายหย่อมความกดอากาศต่ำ จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะ ฝนตกหนักถึงหนักมากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน บริเวณภาคใต้ ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวและมีลมพัดแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศจะเย็นในช่วงเช้า และมีอุณหภูมิลดลง ช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้แก่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมาลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พรุ่งนี้ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประเทศไทยจะมีฝนตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ะ ติดตามลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร วันนี้ค่ำคืนในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมพัดแรง ตั้งแต่มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ภาคตะวันออกจะมีลมแรงที่สระแก้ว ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคกลางจะมีลมแรงตั้งแต่จังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีลมพัดกำลังอ่อนในช่วงค่ำคืนวันนี้ ภาคเหนือลมค่อนข้างอ่อน มีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือ ช่วงนี้มีอากาศจมตัวเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบหก พัดผ่านประเทศไทย ซึ่งเป็นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัว ส่วนภาคใต้ตอนบน โอกาสเกิดฝนอาจลดลง มีลมพัดแรงที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ตั้งแต่ช่วงเช้าจะมีลมพัดแรงมากยิ่งขึ้น ลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาด้วย ประกอบกับลมหนาว จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ำวันนี้ ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งได้แก่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อำเภอเมือง อำเภอจะนะ นาหม่อม เทพา จังหวัดสงขลา อำเภอเมืองปัตตานี ปานาเระ สายบุรี ไม้แก่น กระเพาะ ทุ่งยางแดง จังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา ยะหา จังหวัดนราธิวาส สุไหงโกลก สุไหงปาดี สุขีริน อำเภอแว้ง และตากใบ ค่ำคืนประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีเมฆครึ้มและมีฝนโปรยเกิดขึ้นตามแนวชายฝั่ง โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ ช่วงบ่ายจะมีพายุฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศเพราะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกลมฝ่ายตะวันออกปรากฏการณ์ลานีญายังคงนำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งโดยจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมแรงจังหวัดนครพนมตั้งแต่อำเภอเมืองนครพนมปลาปากวังยางนาแกเรนูนครและธาตุพนมจังหวัดสกลนครตั้งแต่นาว่าอากาศอำนวยอำเภอเมืองสกลนครเต่างอยจังหวัดขอนแก่นจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอกระนวนอำเภอเขาสวนกวางอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จะมีฝนตอนบนของกาฬสินธุ์ได้แก่ท่าคันโทหนองกรุงศรีสามชัยสหัสขันธ์คำม่วงสมเด็จห้วยผึ้ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีได้แก่อำเภอน้ำยืนนาจรวยน้ำขุ่นศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์เบญจรักษ์ไพรบึงขุนหาญภูสิงห์ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะตกหนักถึงหนักมากมีลมกระโชกแรงในจังหวัดอุบลราชธานีด่านแรกตั้งแต่อำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอเมืองอุบลราชธานีโขงเจียมสิรินธรนาจรวยเดชอุดมน้ำยืนน้ำขุ่นทุ่งศรีอุดมนาเยีย ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครพนมอำเภอศรีสงครามนาว่าท่าอุเทนจะมีฝนตกหนักส่วนจังหวัดอุดรธานีจะมีฝนตอนล่างของอุดรธานีได้แก่วังสามหมอชัยวานกู่แก้วศรีธาตุกุมภวาปีจังหวัดขอนแก่นจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองขอนแก่นอุบลรัตน์น้ำพองกระนวนซำสูงบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกมีลมกระโชกแรงส่วนร้อยเอ็ดมีฝนบางเบาที่โพชัยโพทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหาร ยี่สิบนาฬิกาฝนจะตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงได้แก่จังหวัดนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรธานีตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์จะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนของวันที่สิบหกคือวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกหลังจากนั้นในช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจะเหลือฝนเล็กน้อยมีลมกระโชกแรงบางแห่งได้แก่อุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมิ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่บริเวณภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักน้ำหนาวเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์ชนแดนวังโป่งหนองไผ่บึงสามพันและวิเชียรบุรีจังหวัดพิจิตรตะพานหินบางมุนาคดงเจริญทับเคราะห์บึงนรางโพทะเลฝนจะตกในวันพรุ่งนี้วันแรกช่วงบ่ายจนถึงค่ำหลังจากนั้นจังหวัดกำแพงเพชรจะมีฝนเกิดขึ้นที่บึงสามัคคีอำเภอเมืองกำแพงเพชรคลองขลุงขานุวรลักษบุรี ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ฝนตกหนักถึงหนักมากที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก อำเภอศรีสำโรง สวรรคโลก อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ คีรีมาศ บ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะมีฝนตกหนัก พิษณุโลกจะมีฝนที่พรหมพิราม อำเภอเมือง บางระกำ บางกระทุ่ม กำแพงเพชร ช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักที่พรานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองขลุงขานุรลักษบุรี และคลองลาน ปางศิลาทอง จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดตากมีกลุ่มฝนที่อำเภอเมืองตาก วังเจ้า พบพระ ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่จังหวัดลำปาง พะเยา ลำพูน เชียงราย เตรียมรับมือ ส่วนจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์จะเป็นฝนเล็กน้อย ฝนตกหนักจะอยู่ที่จังหวัดพะเยาและเชียงรายตอนล่าง อำเภอพาน อำเภอเทิง อำเภอป่าแดด แม่สวย เวียงป่าเป้า อำเภอเมืองเชียงราย ส่วนจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา อำเภอจุน อำเภอแม่ใจ ภูกำยาว ดอกคำใต้ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ฝนบริเวณภาคเหนือยังคงตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนจากแนวปะทะอากาศ มวลอากาศเย็นกำลังแรง ไอซ์บาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เคลื่อนลงมาปกคลุมที่สปป.ลาว ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ฝนยังคงตกบางแห่ง และเกิดแนวปะทะอากาศฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้มีอากาศเย็นเล็กน้อย และปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเข้าสู่วันที่ สิบหก วันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นที่อำเภอตาพระยา โคกสูง อำเภอคลองหาด เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ จังหวัดชลบุรี พนัสนิคม หนองใหญ่บ่อทอง จังหวัดระยอง วังจันทร์ เขาชะเมา จันทบุรี โป่งน้ำร้อน สอยดาว ตราดจะมีฝนที่อำเภอเมือง แหลมงอบ เป็นฝนบางเบา ส่วนชลบุรีจะมีฝนในช่วงดึกของวันที่ สิบหก ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาที่อำเภอเมือง ศรีราชา บางละมุง บ้านบึง ภาคตะวันออกเป็นด่านแรกที่ได้รับอิทธิพลบริเวณตอนล่างของไทย หลังจากนั้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนช่วงเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร ราชบุรี และกาญจนบุรีตามลำดับ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ส่วนตอนบนของภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด จึงจะเริ่มมีฝนบริเวณภาคกลาง พร้อมกับภาคเหนือค่ะ สิบแปด พฤศจิกายน ความชื้นยังปกคลุมประเทศไทย และมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก ภาคใต้ ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนจะตกได้เพียงตอนล่างของภาคใต้ได้แก่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เป็นฝนตกบางแห่งเท่านั้น ส่วนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน บริเวณภาคใต้จะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำเล็กน้อยที่จังหวัดยะลา นราธิวาส ตอนบนฝนเริ่มลดลง มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมเป็นอากาศแห้งจมตัว เข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ตอนล่าง พัดผ่านปลายแหลมยวนเข้าปกคลุมอ่าวไทย วันที่ สิบเจ็ด ช่วงดึกๆ จะเริ่มมีสัญญาณฝนที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ เตรียมรับมือสำหรับพี่น้องภาคใต้และตกหนักจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง หย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมจะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนจะตกหนักตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาส เตรียมรับมือค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นอาจอ่อนกำลังลงอีกครั้ง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นบริเวณตอนบนของไทย อากาศจะกลับมาร้อนอบอ้าวบางแห่งได้ในช่วงกลางวัน ส่วนภาคใต้ ฝนจะกลับมาตกใหม่จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ